ป้าป้าคูยางป้าป้าคูยางค่ะ ปล่อยทุกอย่างแล้วค่ะ
อึ้งไหมแล้ว
ผัดทุเรียนกับแม่ส้ม พี่น้องเบิ่ง กินข้าวอยู่กับมาหาอีพ่ออีแม่จะไม่เป็นตาหัก แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
มาเดี๋ยวพี่บอลถ่ายให้โทรศัพท์มาเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ตรงนี้ได้แล้วแต่ไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ได้แล้วค่ะ
ว้าว ว้าว
ว่าแล้วอีซี่ พ่ออีแม่ สดก๋วยเตี๋ยวอยู่ได้พี่น้องเพราะได้อิ่มเด้นี่ ลูกขึ้นมารับแขกก่อนอันดับแรก สวัสดีแม่นตา หมูเข้าใจอันเลียตาปากกาเพิ่นใช้พอดีเป๊ะเลย
ฉันถามว่าแว่นเธอไปใส่
อืมแว่นสีชมพูบ่สีชมพูบ่
ตอบตอบฉันบ่ได้ มันจะมีแว่นนางอยู่ตัวนึงหายไปแว่นถนอมสายตา
อืม
เดี๋ยวแว่นถนอมสายตาของนางฉันถามแล้ว
แม่กุ้งเป็นคนเก็บ
ไม่ฉันเก็บให้แล้วนางก็เอาไปแล้ว แต่ถามฉันถามถามคือว่าเอาไว้ไหน
ครับ
คำตอบนางก็คือ
เอา
แต่ลืม
มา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 
คำตอบนางคือ
ฟ้าวฟ้าวอีหลาจะได้กินข้าว
คิดอยู่คิดว่า
ไม่นางไม่คิดไง
เออ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะคะ
ต้มอึ่งมาพี่น้องป้าด เอฟ ซี เพิ่น ต้มอึ่งมาฝากพี่หลา
อิ่มบ่เนาะลูกสาวเอ้ย
บิดหู บิดหูมาเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ยังดอกแต่ว่าเห็นต้มอึ่งแล้วบ่สนใจยังแล้ว
สียังกระจ้าง
เร็วๆต้มอึ่งเร็ว อันนี้ อันนี้หวานอดตาล กัดตูดเลย
พ่อ มากินต้มอึ่งบ่
รางวัดได้นี่
มีไปรีวิวพอเลย คนนี้ต่ำเยอะเพิ่งเนี่ย ทุเรียนกับเก่งกับจ้างแต่ว่าตรงกินกับมัน ถึงแล้วทรงพลัง
จะเฝ้า ใจเย็นด้วย เอาคอยนนท์บอก เอามาพี่ก็ได้
กินมื้อไหนไม่กินบังไฟกันนะ
เออ นี่ล่ะปัญหานะ
ไปล่ะ
เอามาพี่ก็ได้มาให้ให้บีก็ได้ บีบี บี
ว่าบ่ได้เพิ่นเป็นเจ้าของเครื่องเสียง
เขาสั่งเดี๋ยวนี้บอก
ไม่ได้ไหว้ไม่บีจะไหว้
แม่แม่ บี
ไปดักเลย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ เอาคลิปนี้
เอากินเข้าไป
คือไม่ให้ตัวตัวบ่กินเสียนะ
พ่อก็บอกเด้อ กลัวว่ากิน
ว่าแม่นประสบการณ์นี่คือว่าจะเคยว่าปัจจุบัน เจ๊ก็
คุณคุณบอก
มันไปตอน
พ่อชิตาถือให้ทั้งรถตีเลยกดดันตีเลยมากัดผู้อื่นต่อตี
ประมาณว่า
ใส่ยี่สิบดีมันเป็นไผเลย
เป็นยังไง
อีซีรีกับเป็นอีน่ะล่ะ
ก็บ่เห็นมาทางลาดยางพาไปทางแดงให้เขาด่าไป
เอา
ผู้ใด
เจ้าคือมาทางแดง
มันบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายกว่ากับมันน้ำมันเหรอ
โอ้ทางเขาเจ้าบักไงบักตี
รถบแดงครึ่งครึ่งบอก
บ่ได้ว่า
เรียบร้อยแล้วไม่หน่อยล้างรถหมู่บ้าน
รถตู้นั่นนะ
เรียบร้อยถึกจมมันน้ำรถ
ทางเขาเจ้าบักไงบักตี
มันมีภูเขาคางพร้อมเด้
เฮ้ย
โดนแล้วพอชิตะโดนเต็มเต็ม
กำลังใจคือบ่มีเลย มีแต่ผู้ล้อเหยียบล้อซ้ำเตือนเท่านั้น
ว้ายหมึกโจกถ่าอะไรเขาคุดเลยค่ะ ฝังอย่างเดียว
คุณลุงฟังเลยบอกพ่อ
เราไม่เหยียบค่ะ เหยียบมันเปื้อน
มาหันมีงัวจักโตบ่ล่ะพ่อ
ระบบสั่นสะเทือนนั่นสิ
<laughs> ไม่บริหารแบบว่าการ
มาทางไหน
ฉันบริมาน้ำฉันมาทางลาดอย่างไหม
อยากมาทางลาดยางคือกัน
เห็นไหมแบบ เห็นทางลูกระนาดธรรมชาติบอก
เออ
ที่มันเป็นคลื่น
อันนั้นแหละเป็นมันเป็นเครื่องนวดเฉพาะตัว
ลูกฟัง
แม่ล่ะเบิดเลยเด้แม่
ความหมายบ่มีดอกของเฮามาทางลาดยางนะ
เคียงกันกับแม่เลยพี่น้อง
มันพาข่อย
ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นไก่ โอ้ย
โอ้ยอีกอย่างอีกเนาะ
ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น
ว่าประชุมของพรุ่งนี้ใช่ไหม
จ้ะ
เออ
เออไปชุ่มถึงเลย
พรุ่งนี้วันหยังอ่ะวันจันทร์
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
วันนี้วันวันหยัง
จัดเบิดมือครับ
แต่เบิ่ง
ประชุมอังคาร โซเชียล
อ๋อ
เอิน
แบบเป็นที่น้ำเหมือน
ขึ้นมาเอิน บ่รถ ข่อยยังหูหนวกอยู่
โอ้ยสมพรปากนะเนี่ย
เพื่อเขามีอหย่าง
หูหนวกตัว แล้วช่วงนี้ต้องน้ำตาหูบ่
สบายใจกับการไทย
ยิ่งหูใส่ทะลุหัวหัว แต่ว่าตบลาดไปพอดี
นี่หูซ้ายหัวขวาหัวขวา
หัวขวา
ไม่ใช่หูขวานะหัวหัวขวา
มันสิออกพอดีว่าหาตบลาดไปมันก็เลยได้ยิน เอาก็ต้องบอกว่าปากนี่
เขากินเขาอยู่เขาบ่เว้าดอก เขาทำงาน เวลากินข้าวเขาบ่เว้า
พอปกติกินน้ำหนาแล้วบอกคุณคนอยู่
แล้วแต่
พี่ว่านิ่งว่ะ
คันบ่เมื่อย
บ่เป็นหยังเด้เพราะว่าปกติก็เว้าพื้นพี่ฮอดดี้เป็นประจำบ่ได้รู้สึกหยังเลยแม่นพี่ฮอดดี้สิสิเว้าพื้นก็
นั่น
หายกัน
เออก็ซื่อๆเพราะว่า
ถือว่าหายกัน
บ่น่าจะเว้าหลายก็เพิ่นพร้อม
เสมอสินเสมอกัน
คนบ้านเดียวกัน
แบบว่าพี่ฮอดดี้เว้าสิบเจ้าของอาจสิเว้าแปดสิบ
ชนะใช่ไหม
ชนะอยู่แล้ว
เรียบร้อย
บาสแปด
เจ้าของขลามมาบอกมัน
เรียบร้อยชนะเห็นบ่ไอ้
เจ้าบ่อยากกินไม่ให้ข้าวหลาม
เขาชนะเจ้าแล้ว
ไปหาแม่แล้ว สามสิบวิ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว กินเบิดบ้าน
บัดใจแท้ไปกินซาบูมาแล้วนี่ล่ะ ก็เลยลืมลูก
โอ้ยโอ้ย
งูแล้วงูแล้ว งูแล้วอิงเบิดทาแล้ว
กินถาดว่าไงคุณน้องนี้เนาะ
กินคนเดียวบ่เอิญลูกลูกงูแล้วลูกลูกทาแล้ว
เออ กินเยอะ
น้ำแข็งเลยลูก
เนาะ
โอเค บ๊ายบาย